สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Line คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครยังรับไม่เป็นดูคลิปจบรับเป็นแน่นอน ใครที่ยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วดีใจด้วย ใครที่อยากได้เยอะๆ อยากให้แจกเยอะๆ ก็ช่วยกันดูคลิปนิดนึง หรือช่วยฝากแชร์ฝากอะไรก็ได้ให้เห็นว่ามันมีคนดูเยอะกว่านี้ แล้วนุกก็จะแจกเยอะกว่านี้ ส่วนสิ้นเดือนก็เป็นการแจก Wallet ฟรีที่มันเยอะประจำเดือนอยู่แล้ว ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้นะคะ สิ้นเดือนก็คุณอาจจะได้ก็ได้ ส่วนการแจกของเรานะคะ วันนี้การแจกของเราก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ หรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ